นี้นะครับหลายท่านอาจจะทราบจากข่าวว่ามีครูวอลเลย์บอลนะครับ ครูพละที่จังหวัดปทุมธานีนะครับ ได้ มีข่าวว่าล่วงละเมิดทางเพศเด็กนักเรียนในความรับผิดชอบนะครับ ในเรื่องนี้สพฐเราเอง ก็ ไม่ได้นิ่งนอนใจครับ รีบดำเนินการแก้ปัญหาโดยเร่งด่วนนะครับ เพราะเป็นข้อห่วงใยของท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการเหมือนกันว่า เรื่องนี้เนี่ย ครูบาอาจารย์นอกจากจะต้องปฏิบัติให้ถูกต้องตามระเบียบกฎหมาย ในเรื่องการบริหารบุคคล ในเรื่องบริหารงบประมาณแล้วเนี่ยการดูแลเด็กนักเรียนในความรับผิดชอบเนี่ย ก็เป็นเรื่องที่ต้องทำให้ดีที่สุดเป็นต้นแบบให้ดีที่สุด เพราะว่าท่านรัฐมนตรีท่านบอกว่าครูก็เหมือนพ่อแม่คนที่สองของเด็ก ต้องให้ความรักความอบอุ่นกับพวกเขานะครับไม่ใช่มาทำเรื่องที่ ไม่ดีไม่งามกับเด็กๆ เพราะฉะนั้นในเรื่องนี้เขาเป็นครูคศ1เนี่ยท่านผอ.เขตปทุมธานีเขต1ซึ่งอยู่ในพื้นที่ตรงนั้นท่านก็ได้นำทีมสพฐลงไปแก้ปัญหาในพื้นที่พร้อมกับ ภาคส่วนที่เกี่ยวข้องในกระทรวงอื่นด้วยนะครับ ก็ได้ก็สรุปว่าเราก็ยึดตามกฎหมายครับ ตั้งกรรมการสอบสวนวินัยอย่างร้ายแรงครูท่านนี้ครูคนนี้นะครับ เพื่อที่จะหาความจริงทั้งหมด ในระหว่างนี้ก็เข้าเกณฑ์ที่ถือว่าให้ออกจากราชการไว้ก่อนได้นะครับ ทางเขตก็ตั้งกรรมการขึ้นมาสืบสวนข้อเท็จจริงอีกทางหนึ่งอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ เพื่อที่เป็นสติเตือนใจ ไม่ให้เกิดเหตุการณ์อย่างนี้เกิดขึ้นอีกนะครับ เรามีโรงเรียนทั้งหมด 29,005 โรงเรียน ต้องช่วยกันระมัดระวังดูแลสิทธิเด็กครับ ดูแลความปลอดภัยให้กับเด็ก เพื่อที่จะทำให้พ่อแม่ได้ผู้ปกครองได้มีความสุขกายสบายใจในการส่งลูกเรียน ที่โรงเรียนในสังกัดครูบาอาจารย์ทุกคนผู้บริหารทุกคนจะช่วยกันดูแลนักเรียนอย่างเต็มที่ ถ้าหากมีเคสแบบนี้กรณีที่ทำไม่ดีไม่ชอบแบบนี้เนี่ยเราก็จะได้ลงโทษทางวินัยอย่างร้ายแรงต่อไปครับ